ครูน้องจะเกษียณแล้วครับ
อืม ไหนอ๋อ ครูน้องจะเกษียณแล้วเหรอ จริงๆนะ ฉันยังจำได้ ปีหนึ่งเก้าเจ็ดหก เธอนั่งอยู่ต่อหน้าฉัน ตอนนั้น เธอตั้งใจทำงาน และเธอยังเป็นเทรนนีอยู่เลย อืม ไม่อยากจะเชื่อ และบรรยากาศ ใน Flight สุดท้ายของเธอน่ะ เป็นยังไงบ้าง
เด็กๆไปไหนหมดเนี่ย ออกมาเช็ค cabin เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวให้ห้านะ ชักช้าให้สองแล้วกัน เช็คทุกอย่างเพื่อความปลอดภัยโค้ดแดงโค้ดเหลืองทุกซอกทุกมุม ไว้แตง สอง L เช็คค่ะ ไปได้แล้วครับพี่เรดแคปมา
ฮุสตันฮุสตันเราพร้อมจะออกเดินทางแล้วอ่ะ
Yes, we copy that and we send to try the warship to the city and we try to bomb. Uh, we have to fight plane.
เธอมักพูดเสมอถึงความรับผิดชอบในหน้าที่ตั้งแต่ผมเป็นสจ๊วตใหม่ๆว่ามันไม่มีวันหมดอายุ เธอถึงจุดสูงสุดของชีวิตด้วยจิตใจที่ดีงามและการยอมรับของลูกเรือทุกคน ชนะใจลูกน้อง และปกครองด้วยธรรมาภิบาลอย่างแท้จริง แม้ภาพที่เราเห็น ก็ยังเป็นเฉกเช่นทุกวัน เหมือนที่มันเคยดำเนินมา
อ้าว พี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โชคดีนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆ หลังเกษียณนะครับนี่
สวัสดีค่ะพี่น้องขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
พี่น้องค่ะ
ขอให้
มากนะคะ สวัสดี ขอให้มีความสุขหลังเกษียณแล้วกลับมาเยี่ยมน้องๆอีกนะคะ
สวัสดีครับครู
มาเป็นคุณครูของหนู
อ้าวครูไปไหนแล้วล่ะ
อีกนะคะคุณครูคะ
อ้าวครูครูออกมาก่อนออกมา
ขอให้ครูมีความสุขมากๆ
พี่น้องค่ะพวกเราสมัครแอร์ใหม่มาสมัครด้วยนะคะ
โอ้ bye bye เจอกันใหม่ครับ
สวัสดีค่ะครูน้องครูน้องจะเกษียณแล้วหนูเพิ่งเคยได้บินกับครูเป็นครั้งแรกขอให้ครูมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ คิดถึงครูค่ะ
สวัสดีค่ะคุณน้อง แม้ว่าหนูจะไม่เคยเรียนกับคุณน้องเลย แล้วเราก็ไม่แทบจะไม่เคยได้บินด้วยกันเลยนานๆที แต่ว่าจำได้ว่าคุณน้องใจดีมาก หลังเกษียณแล้วก็ขอให้คุณน้องมีความสุขมากๆนะคะ อย่าลืมพวกเรา รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ้าวคุณน้องสวัสดีค่ะ จะไปแล้ว Happy Retirement นะคะ
อ้าวคุณน้องครับขอให้โชคดี
บ๊ายบาย
ตามธรรมเนียมนะมันต้องมีการดื่มอำลาครับคุณน้อง
เดี๋ยวก่อนนะน้อง
วันนี้เป็นโอกาสพิเศษเฮ้ยสวัสดีนะครับ
ในหน้าที่นะ เฮ้ย
อ้ายมันไม่นุ่มคอเท่าไหร่เลยนะครับ แต่เติมอีกหน่อยนึงเอาเราเติมความหวานให้ชีวิตนะครับ คุณน้อง ถึงไม่จะเกษียณไป สวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบายนะคะ Love you.
จากนี้ต่อไป เป็นเพียงการเริ่มต้นภาพยนตร์ใหม่อีกหนึ่งเรื่อง ชีวิต มีแต่คำว่าหนุ่มสาว โอกาสข้างหน้า มีแต่ความท้าทายที่รออยู่ แต่สิ่งที่ทิ้งไว้นั้นคือ ความดีงาม ผลงาน และความคิดถึงของสังคม ที่เรียกหาคนดี
กัปตันชัยพรนะครับ Flight นี้ flight สามหนึ่งห้า วันที่ห้าเดือนเก้าสองพันสิบสาม ก็ วันนี้ flight พิเศษนะครับ มีพี่ ไอ เอ็ม บุษราคัม พี่น้อง เป็นบินเป็นเดือนสุดท้ายก่อนเกษียณนะครับ ก็ขอแสดงความยินดี กับพี่น้องด้วยนะครับ
ขอให้พี่น้องมีความสุขหลังเกษียณนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ใช้ตั๋วไปเที่ยวด้วยนะ
พี่น้องเกษียณแล้วเหรอคะ หนูเพิ่งมาบินเอง เสียดายจังอยากบินกับพี่น้อง
ดีกับพี่น้องบุษราคัมด้วยนะครับ ที่จะเกษียณปีนี้นะครับ ก็ขอให้พี่มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะครับ เชื่อว่าน้องๆทุกคนจะคิดถึงพี่นะครับ ขอบคุณครับ